อ่าทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนพอกันดีกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็กาหน้าครับสุภาพมาเล่นน้ำกันเลยว่านั่ง กินเล่นๆหัวกันเนาะรุมแซวจักเล็กจักหน่อย
อ๋อมีแล้วมีแล้วซื้อแล้วนี่ก็บักละลายนี่ค่ะ
มื้อนี้กาหน้าเพิ่น เงินเดือนออกเลยบ่ว่านี่
หลายเลยคอย
ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ลูกเพิ่น มีหยังแน่น่ะซื้อมาให้ลูกเลย
บ่มีผักเจ๊ขาวมื้อนี้ฮะ
อ่ะสบายดีพี่น้อง
ซื้อ
สบายดีซื้อนมซื้อ
ซื้อหยังแน่
ไปซื้อในไสบ่
แพมเพิร์สและซื้อ
ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
มี
ซื้อเกิบซื้อเครื่องใช้
ซื้อเครื่องใส่ของซอยให้ลูกแหละเครื่องจำเป็นเนาะบ่แล้วเงินให้แม่เฒ่าบ่
ให้แต่ลูกหลานเพิ่น
แล้วบ่แล้วเงินให้แม่เฒ่าบ่ซื้อต้มขนม
หนานเอาไว้
ให้แต่หลาน
อืม
เรื่อง
ให้แต่ร้านบ่เออเอาหยอกก็ซื้อพี่น้องเอ้ยพอได้หัว
น้องลุงเนี่ย
เพิ่นมาซื้อของแล้วก็เพิ่นมาสุภาพเพิ่นก็
บ่มีผักเด้อบ่ได้ไปเด้อ
มาเลี้ยงเบียร์พอวันพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเบียร์พอวัน
ตลาดทางนี้บ่ได้มีได้คำเลย
มีแต่เต้ก็หยุดงานมาเล่นน้ำ
สบายดีพี่น้องสบายดี
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ
เอ่อต้นบ่นี่
มื้อนี้ต้น
ผักนั่นบ่มี
ยังไม่ได้ออกดอกต้น
พัก พักผ่อนพักผ่อนเพิ่นว่า
มื้อหน้าเรา
สมอง
เนาะ
จังกินผักนั่น
อืม บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังได๋เมีย
จ้า
ด่าหัวเด้อืม
ด่าก่อน
<laughs> ด่าก่อน เออ
ก่อนก็สิด่าด่าก่อน
ด่าได้แต่คำเดียวนะ อาปากคำเดียวแล้วเขาบอกเป็นร้อยคำ
บอก
โลกโลกโลกมนุษย์เมีย
บ่ได้สิปีดเลยวะนะ
อืมโลกมนุษย์เมียมันเป็นสิแหละเอาเลยคำเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีกว่าบ่ปากดีกว่าปากเลยซ้ำหาเรื่องใส่ตัวเอง เอา <coughs> เลยนะ โอ้กล้องงามเว้ยขนาด
นี่หนึ่งได้อพี่น้องเด้อจังหน่อยก็กลับละ
ป้า ป้าไอ้ตอนไปอยู่เป็นโสดอีก
ท้องใส่บ่อยากดี
หน้าตาดีนะ มันมันเป็นโรคกระเพาะพี่น้องกันหน้าก็บ่ได้กินดอกเฮาก็กินนี่แหละมันว่าจิบจิบไปจิบ สุภาพลงมาเปิดมาเปิดอันนี้
พวกกระบอก
มาเปิดสาก
สามสี่ฟองเลยพี่น้องเลย
อืม สามสี่ป๋อง จบก็จบกันละช่วงนี้ก็
ใจฮ้อนฮ้อนขนาด
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเงินมีคำกันหรอก
ออกกันเด้อนี่ก็บ่แม่นว่า
แหงแหงออกกัน คนละสิบหรือคนละเศร้าตามประเพณี เนาะ ฟังเบิ่ง
โดนๆเจอกันเทื่อหนึ่งเนาะ
ดนๆโอ้แต่กันหน้าไปเฮ้ยคนมาสองสามเทื่อเทื่อนี่แหละสามเทื่อสามสามเทื่อเทื่อนี่แหละมาก็คือจังซี่แหละมาก็มันก็ซื้อ หันซื้อนี่มาฝาก เนาะซื้อ แนวเย็นๆนี่ยังมาฝากพอ ก็ตามธรรมดาเนี่ยเพิ่นเนาะติดไม้ติดมือ บอเตอร์หลาน
สบายดี
เพิ่นก็เป็น เสี่ยวกันน่ะเนี่ยเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเพิ่น เป็นเสี่ยวกันน่ะ <coughs> เอาสิไปไทยนำกันบ่ ไปบ่ไปไทยนำกันบ่เตอร์
ไปบ่
ไปบ่เตอร์ส่วนอยู่
ใหญ่เขาลายอยู่ยังบ่ได้ไปดอก
ขอแค่ ขอแค่พอพร้อมเท่านั้นแหละ
เด้ เด้
เขาสองหม่องบ่เวียก
ขอแค่พอพร้อมเท่านั้นแหละ
ขนาดงานอยู่นี่นะงานอยู่นี่ยังบ่ได้รับซั่นนะเออยังบ่ได้รับ ยังรับเพราะว่าบ่มีช่าง
นายกก็มาเฮ็ด
ข้าหลอกเลยต้องต่อบ่สุภาพ
เป็นหลักขนาด อืม เตอเพิ่นก็ชวนกันชวนกันหน้าไปไทยอยู่ไปเฮ็ดเวียก
ความรออีกมาอยู่
คันนี้เพิ่นก็ค่างานเพิ่นยังบ่แน่บางที่เนี่ย บอเตอร์เนี่ย อยู่ไอ้อยู่ไทยกันสุภาพก็อยู่นำกันสุภาพ ฝรั่งสั่งลางเนี่ยสั่งไอ้ดีบ่ ไปก็อยู่นำกันแหละเขาอยู่นำกันนี่ ไปไทยเขาก็อยู่เป็นกลุ่มกัน
บอกฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งอยู่ต่างหากฝรั่ง
อืม เฮ็ดเวียกเป็นอยู่เป็นกลุ่มกันก็โอเคอยู่
พลังอยู่พระประแดงพลัง
อยู่ไทยพระประแดงบ่
พระประแดง
แต่ก่อนอยู่นำกันแต่ก่อนยาว
เออ พระประแดงแล้วก็
กินแล้วแต่ก่อนมา
พวกสั่งดีก็อยู่ไอ้
เทพรักษ์
เทพรักษ์ไอ้ซอเด่นทองอะน้ำแดงหม่องพะวันอยู่หั่นแหละ
เทพรักษ์แปดสิบสอง
มันก็เคยอยู่หั่นมาสิบปลายปีสิบกว่าปีเนี่ย ช่วงสมัยผมยาวเนาะ
ใช้ของเจ้าเพชรก่อน
อยู่หั่น
เตเต้
ก็น่ากระมวลอยู่
เออแม่นละ
ญาติพี่น้องแบบหมู่กองฮักแพงก็เต็มอยู่หั่นแหละเต็มตึงอยู่หั่นแหละ
แล้วจะสอนเขต ช่องคือช่องเตเต้ สอนเขต หน้าวาง
ตอนนี้แม่น้อยมันกำลังเฮ็ดกับข้าวบ่จักเฮ็ดหยังแล้วกินน่ะเห็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ ครับ ฮ้อนพี่น้องอากาศมื้อนี้ ฮ้อนหลาย
เต้สวรรค์เขต
เอ้อขัวหมูขัวหมูพี่น้องมา กับข้าวกับแกล้มก็ได้ ขัวหมูเออ เอาไหมเตอร์ไหมไหมพากินพากิน อืม
เขากำลังฮ้อนเลย
อืม กินเลยกินเลย กินข้าวแล้วจะเมื่ออาบน้ำอาบใน น้องนัดไปกินพุ่นคนเดียวพุ่นเบิกกินไหมเตอร์
ก็ทางเดียว
ฮะ
หมดเด้อสุดๆเนาะ
เออ อาหารจานเดียว ขัวผักใส่หมู
อืม
บ่บ่กล้าเทศ เด่นมาน้ำบ่
อืมมาเบิดเลย
มาเบิดเลย บ่ได้ไปใช่นะ
ข้างเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่ง
ต้องไปเก็บเบียกอยู่บ้านน้องเป็ดก่อน
อ๋อจะง้อไปน้องเป็ดอีก อ๋ออันนี้อัวพี่น้อง นี่อัวเครื่องของหวาน
ท่านบอกกินบ่แต่ตัวน่ะ
อ่าๆเนี่ยกินกินกิน
บ่บ่บ่ได้กินได้น่ะ
นี่ซิมเบิ่ง
บ่กิน
อัวเครื่อง อ๋อทั้งทั้งได้สิบแล้วล่ะ ก็โยกไปก่อนบ่
แล้วงานสาบได้แล้วเหลือแต่งานนั้น
อ๋อ
เฮ็ดทวนนะ
อืม
กับเทกันศาสตร์แบบ
อืม
อันจ้างต่อ
อืม
แล้วมันก็ยังแพ้ดานอยู่ <laughs> มันลายอยู่
ดูทางนี้สิบไหน
อืมเอาเลยพี่
เพดานก็เฮ็ด อ๋อเขาโจ้ยก่อนเนาะเรื่องว่าซั่น
กระเบื้องบ่ได้เฮ็ด ฮัลโหล
อืม
เฮ็ดเบิด
สั่งเด่นว่าเครื่องพัฒนามาที่ของเครื่องของอุปกรณ์
มันมาครบแล้ว
เอาเสียครบไปเลยเพชรอยู่ไส
หืม
เอาครบไปเพชรอยู่ไสน้อง
น้องเป็ดนะ
น้องเพชรโอ
บ่แม่นไปเฮ็ดอยู่พี่
้ เพิ่น เจ๊ขาวมาเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊ขาวคนสวยมาเลยพุ่น
คนสวย
แวบแวบเมื่อคืนนี่ก็มาจน บ่ายโมงหนึ่งบ่เมื่อคืนนี่ สองโมงพุ่นติ เพิ่นมาเด้อเพิ่นกดแก่กิ๊กกิ๊กกักกักมาแล้ว
ห้องเขาออกว่าได้
อืม เอารถยับยับให้เพิ่นแหน่เพิ่นจะรถเข้ามาในพี่ คนงามเพิ่นน่ะ อืม เจ๊ขาวคนสวยมาซุมื้อแล้วมาเล่นน้ำซุมื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่น โอ้มาแล้ว มาแล้วก็เสียงเสียงดังเลยพี่น้องเอ้ยตามกันเด้อนี่ มาในเสียงดังเลยเด้อ ผู้บ่าวโอ้ยผู้สาวกันน่ะโอ้ยผู้สาวสุภาพ อืมผู้สาวสุภาพเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นนัดนัดกับสุภาพมา อืมนัดกันมาเจอที่บ้านพ่อหวัน พบพักที่บ้านพ่อหวันว่าซั่น เนาะ สุภาพ <laughs> เออพบพัก ไว้นะผู้ผู้บ่าวถ่ายอยู่นี่
เกิดที่บ่แตก
<laughs> ว่าอยู่แต่ <laughs> เด็กขาวคนสวย
ว้าวจะหัวหัวควยมันบานมันแล้ว ว่าหัวผู้บ่าวผู้บ่าว สบายดีสบายดีเด้อลืมมากินบ่ได้บ้าหยังเด้อมากินได้ รอนะ
ผู้ใดรอผู้ใดรอ
น่าคือคนอยู่ว่าซั่น
<laughs> ผู้ใดสองคนผู้ใดรอเนี่ย
มันก็คือคนอยู่
เคลื่อนอยู่เนาะ
โอ้ยมันนี่เรียนหาอย่าไปแน่
อืมอืมเพิ่นให้เพิ่นถือไอ้ กับของของอยากมาได้ไหมได้ไหนมาป๋าเอา สุกี้เพิ่นนี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องถือมากิน
สุกี้ยากี้
อาหารอยู่พี่เว้ย
มาบ้านนี่หันหมด
นี่ดิ
เสื้อใจบ่ได้บางเทื่อก็หิวหิวคันมาบ้านนี่ฮะบ่ได้กินจ้าบางเทื่อแบบว่าขาดแคลนนะนะ
เออ อืม
เมียกาบ่อยากว่าถึง
อืม
โวยวาย
<laughs>
ผัวกับโวยวายว่าหยอกซื่อๆเด้อทุกคนว่าโนโฮม่วนซื่อๆว่าซานมื้อนี้ซุมแซ่แม่พงหยังคิดหยัง
เมื่อไรถึงมาปักเส
มื้ออื่น
มื้ออื่น
อืมเมื่อบ่เอ้าท้องเจ้าเอาหมกม่วงให้ข่อยแล้ว
เอามือมาสุกซะบ่ นี่ๆเอาเอาว่างวงสุกนี่
บ่เอาหมกม่วงดิบ
ฮะ
เอาม่วงดิบไปไปฝากจูบิ๊กใหญ่จูอันดอลลี่
สุกกันได้นี่ อ๋อจักโมงมื้ออื่นเมื่อ
ว่าจะเอาเอามานี่เอาใส่รถใส่รถ
เด้
อืม
เอาท่องเอาให้
คุณเด้อ บ่นะเอาเป็นพวกเป็นพวกหมัดนะนะจากซาวหน่วยก็พอแหละ
อืม อืม
เนาะ
นี่ ผู้ใดมาฝากไว้คำสีพวกบิ๊กหยองบิ๊กใหญ่
บอกคำสีสาวหน่อยสาวหน่อยโทรบอกแล้วบอกว่าเอาให้ไม่หน่อยเอามาให้กินหน่อยเด้อ
พวกบิ๊กหยองบิ๊กใหญ่ อ๋อมันสั่งม่วงมันแชทมาบอกมันแชทมาบอกอยู่ว่าประวันฝากม่วง
อยากจะกินมะม่วงอันนี้ฝากม่วงไปให้แน่
ฝากม่วงไม่กินในเด้อสั่งม่วงกระซอสั่นนะเดี๋ยวจะฝากฝากมาให้หรอก
ให้จะขึ้นให้ มันคือมันคือมันไง
นี่
มันคือมันไง
เด้อ
เตอร์
ไม่ได้แม่เนาะ
บอแม่นแม่นมึงอย่าให้มันรุดจากหมัดพั่วมันได้ เอามัดมันมัดเป็นขวดเป็นขวดนะมันจะงามของฝากมาไอ้บัตรเนาะ
แม่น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 
ครับเมียแฟนคำสีดิอยากกินกับไปฝากพวกดอลลี่พวก เออจังไรไพ่จะขึ้นแหละ
มันยากหรอกมันยากหรอกว่าได้เอาให้หรอก
อ่ะค่าขึ้นสิบพัน
อืมแน่ดอกท่องไรล่ะ
ทอง
<laughs> ท่องไรเงินแล้วค่าขึ้นสิบพัน
เอาประมาณสองโลกับพอสองโลสามโลประมาณสามสิบหน่วย
โอ้ คือถือแท้สองโลสิบพัน
โอ้ยสองปี เมที่ข่อยเด้ยังมาให้กินฟรี
ของพี่
เมแต่ตะวันนี่เนาะอย่าให้ของขึ้นเด้อ
เออของขึ้นเด้อ
ภาคของล่างหำมันแหละ
ของ ตัวสุภาพ
ฮะ
เออ
เรียนยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำ
เออถ้าบอกคุณจะไปเมื่อล่างหำก่อนนะ
เออเห็นบ่ล่ะ
ได้ไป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 ได้ดับพอดี ดับพอดี แบบดับพอดี
อืม
ซุ่มแซมแมวโพงนะมันไปเฮ็ดหยังแน่
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้ไปไปเฮือนลุงคูณ
มันกาน้องสาวอยู่ห้านก็เลยแบบได้มาไว ซ้ำก็ว่าอยู่เนี่ยมาสิงคู่มือคู่มือ
<laughs>
จังนอกคนสิว่าหยังก็ มักตะวันหรือว่ามักไม่น้อยบ่มา <laughs> แต่แท้แต่แท้ฮะมีมีมีอันนั้นอยู่
มาเล่น อืม
ว่าแล้วก็ไม่เมื่อยเนาะ ฮ้อน
มื้อนี้ได้คลิปบ่นี่
มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ลง เดือนเดือนนี้ครับก็ลงประมาณห้าคลิปหกคลิปเจ็ดคลิปแปดคลิปนี่แหละ
สรุปแล้วเมื่อปักเซมตอนเที่ยงบ่
เมื่อประเทศตอนเที่ยงออก
อ๋อ
สิเมื่อนำบ่แหละ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
โอ้คนเบ้าไปในกูเบิ่งแล้วบ่ได้มือเด้อ Hi everyone everything sing about today tonight มื้อนี้กับผู้บ่าวกันจ้องผู้บ่าวได้อยากกินผู้บ่าวอยู่มันสิกินมันสิกินเฮาบ่ไอ้บัน
อืม เพิ่นผู้บ่าวเพิ่น จักแหละ
มันบ่ได้ยินหรอกนะเฮาเว้าเนาะ
เอาเอาเสื้อขาวหรือเสื้อเสื้อเสื้อสีนั่น
อุ้ยอย่าเว้าเด้อเสื้อขาวมันเขาเลิกกับเมียมันยังเหม็นอยู่
ยังเหม็นอยู่
เอายังเหม็นอยู่มักน่ะก็ส่งซีเมนต์อยู่มันน่ะนำบ่อาบหำนะ มันก็บ่ควรดอกเนาะ
อืม
บ่ควรบ่ควรกินจักคนดอก เพราะว่า เห็นกันแบบว่าคุมือคุมือหักแพงกันดีกว่าอย่าไปคิดเรื่องสิ่งเรื่องเซิงเราเจ้ามันบ่ดี
แม่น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 
หักกันแพงกันเราหยอกน้องหัวม่วนซื่อๆมันสิได้ฮู้จักกันนานสีกันแล้วเหรอไปคิดกันเลยเลยเนาะ
เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปคือเจ๊ขาวนะครับบ่มีละมาม่วนสนุกสนานบ่เครียดบ่ซีเรียส
อ้าวสิ มันสิไปมีดราม่าพี่ยักษ์บ่ได้มีดราม่าเขาบ่ได้มีคัตโตใส่
เนาะ บ่บ่ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะอืม ตามสไตล์ของเรา
ตามสไตล์ ก็มีผู้มักกะขอบใจผู้บ่มักกะผ่านก็ได้ไปสิ
แม่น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 เบิ่งเพื่อความความ
เขาก็แบบ ซิวๆบ่ซีเรียส
เบิ่ง เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ
เออผู้ใดอยากมาซื้อปิ้งไก่ก็มาอุดหนุนเด้อทุกคนเนาะช่วงนี้ไก่เริ่มถูกแล้วทุกคนราคาบ่แพงแต่ก่อนตอนปีใหม่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าสองแสน
อืม เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
คู่มือในแสนหนึ่งแสนสามแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหก
เออ เออ
แล้วแต่เพราะว่าไก่มันมาหลายตอนปีใหม่แม่ค้าเขาสลาดแต่วันเออ
เด้
เออ เขาดึงเขาแบบว่ามีไก่อยู่เขาก็ว่าบ่มีแบบว่า
อ๋อ
เขาดึงราคาดิ บัดคือแบบนี้ไก่เพิ่นหลายเพิ่นกับมาหยัดยันยันหยัดให้
คือบ่ถือว่าฝากในจักโต
โอ้ย แพงค่ะตัวละแสนกว่าจ้าเอาไว้ขาย
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยซุ่มแซวแม่โพงกันคลิปนี้
เอ้า กูยังไม่ได้ว่าคือสั่งนะสัวสิซุปแซ่บแม่โพงไปเลย
ซุ่มนี้คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อน
อย่าพาวยังไม่ได้ว่าหยังยังไม่ได้ว่าควันผู้ใดอย่าพาวควันเนาะ
เออเอาเอา
เนาะคือมาภาพไปหน้าแบบว่าแหลมๆว่าจะเอามันประกวดในตอนทำอิฐนะ
เรา เนี่ย
เบิ่งดากมันลี่
ลากวันนี้โพดบ่
แบบว่าเดินใส่สุดไว้น้ำหำมันสิงานกันเลยบอกนะเอาเท่านี้แหละสบายดี
เอาลากเอาลากกันพี่น้องคลิปนี้ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนขอบใจทุกกำลังใจเนาะคลิปหน้าเจอกันสบายดีบ๊ายบาย